เป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากนะคะสำหรับชื่อผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อนางสาวสมปรารถนาวิกรัยเจิดเจริญ อดีตนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ที่เพิ่งยื่นใบลาออกเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ลงสมัครในนามกลุ่มคุณธรรม เปลี่ยนชื่อเป็นนางสาวนายกแอนสมปรารถนาวิกรัยเจิดเจริญ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 เป็นวันแรกของการสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีผู้สมัครตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี 5 ราย ประกอบด้วยนายเชษฐาชัยศาสตร์คณะก้าวหน้า นางสาวนายกแอนสมปรารถนาวิกรัยเจิดเจริญกลุ่มคุณธรรม นายบัณฑิตวิลามาศสมัครอิสระ นายเชิดศักดิ์โภคกุณานนท์กลุ่มอุบลคนดี และนายการกันตินันพรรคเพื่อไทย แต่ที่เรียกเสียงฮือฮามากเนื่องจากนางสาวสมปรารถนาวิกรัยเจิดเจริญ อดีตนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ที่เพิ่งยื่นใบลาออกเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา ลงสมัครในนามกลุ่มคุณธรรม เปลี่ยนชื่อเป็นนางสาวนายกแอนสมปรารถนาวิกรัยเจิดเจริญ ใช้ในการสมัครในครั้งนี้ สร้างความฮือฮามาก ซึ่งหลายคนต้องการคำอธิบายถึงเหตุผลในการเปลี่ยนชื่อในครั้งนี้ ทั้งนี้นางสาวสมปรารถนาวิกรัยเจิดเจริญลาออก เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม เปลี่ยนชื่อเป็นนางสาวนายกแอนสมปรารถนาวิกรัยเจิดเจริญ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2563 โดยให้เหตุผลว่าชาวบ้านรู้จักนางสาวสมปรารถนาในฐานะนายกแอน คนในเทศบาลก็เรียกนายกแอน ชาวบ้านก็เรียกนายกแอน ทางทีมงานของกลุ่มคุณธรรมก็เลยเสนอว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อเพื่อที่จะใช้ชื่อนายกแอนในการขึ้นป้ายหาเสียง
เอาไง มันเยอะอย่างนี้.